สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับบทที่2นะครับซึ่งหัวข้อที่1นะครับก็คือ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับขั้นตอนการแก้ปัญหาคืออะไรนะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับเป็นกิจกรรมพื้นฐานของการดำรงชีวิตมนุษย์นะครับ ที่ปัญหาบางปัญหาก็สามารถหาคำตอบได้ทันที แต่บางปัญหานั้นก็ต้องใช้เวลานานในการค้นหาคำตอบหรือวิธีการนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้จะต้องพิสูจน์ว่า คำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็น่าเชื่อถือสามารถนำไปอ้างอิงต่อได้นะครับ การแก้ปัญหาของแต่ละบุคคลมีขั้นตอนและการใช้เวลาที่แตกต่างกันนะครับ ความรู้และประสบการณ์จะส่งผลต่อความสามารถในการแก้ปัญหา อย่างไรก็ตามนะครับทุกคนจะต้องมีวิธีแก้ปัญหาที่ทำได้ นะครับและก็ทำให้ได้คำตอบที่ถูกต้องในเวลาอันรวดเร็วนะครับ การแก้ปัญหาประกอบด้วย4ขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือ 1. การวิเคราะห์และก็กำหนดรายละเอียดของปัญหา 2. การวางแผนการแก้ปัญหา 3. การดำเนินการแก้ปัญหา 4. การตรวจสอบและประเมินผลนั่นเองนะครับการแก้ปัญหาจะมีอยู่4ขั้นตอนนะครับถ้าเราทำตาม4ขั้นตอนนี้ได้ก็จะ สามารถแก้ปัญหาทุกๆปัญหาของเราได้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานะครับ เราจะต้องมี การทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดเงื่อนไขข้อกำหนดของปัญหาโดยระบุ 1 ก็คือข้อมูลเข้านะครับเราต้องรู้ว่าข้อมูลเข้าคืออะไรนะครับ แล้วก็ 2 ข้อมูลออกหรือสิ่งที่ต้องการนะครับหรือผลลัพธ์นะครับเราก็จะต้องสามารถระบุได้เช่นกันนะครับ ข้อ 3 ก็คือวิธีตรวจสอบความถูกต้องว่า ผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันจะถูกต้องไหมนะครับก็ต้องมีวิธีมีตัวอย่างชุดข้อมูลนะครับที่จะเอามาตรวจสอบว่ามันถูกต้องหรือไม่นะครับเมื่อเรา ทำแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการวางแผนการแก้ปัญหานะครับซึ่งการวางแผนการแก้ปัญหานั้นก็ต้องมีการถ่ายทอดความคิดโดยอธิบายเป็นขั้นตอนนั่นเองนะครับก็คือการนำเอา รหัสลำลองมาใช้งานหรือผังงานมาใช้งานนั่นเองนะครับ การดำเนินการแก้ปัญหานะครับ เป็นกระบวนการที่ได้วางแผนเอาไว้ เพื่อมาปฏิบัติและพัฒนาโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาโดยอาจจะใช้ภาษาโปรแกรมต่างๆนะครับเช่น Python นะครับหรือ Scratch หรือภาษา C ในการดำเนินการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการตรวจสอบและการประเมินผลนะครับขั้นตอนนี้จะทำควบคู่ไปกับขั้นตอนการดำเนินการนะครับแก้ปัญหาโดย การตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้นะครับหากผลลัพธ์ที่ได้ไม่ถูกต้อง ก็จะยังมีส่วนที่จะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขและก็ย้อนกลับไปทำซ้ำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ 2.1 นะครับการหาค่าที่มากที่สุดของ 3 จำนวนที่กำหนดให้นะครับ เวลาเราวิเคราะห์ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาก็ต้องทำขั้นตอนที่ 1 คือการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานะครับ ก็คือ เรามาดูซิว่าข้อมูลเข้าคืออะไร ข้อมูลเข้าของเราก็คือจำนวน 3จำนวนได้แก่ A B และ C นะครับ ข้อมูลออกที่เราต้องการคืออะไร ก็คือตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดของเลข 3จำนวนนี้นะครับ ส่วนวิธีตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก็ให้ดำเนินการหาตัวเลขที่มากที่สุด โดยกำหนดชุดตัวเลข 3จำนวน เช่น เรากำหนด 8 7 แล้วก็ 12 ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูล 3 ตัวนี้ลงไป ก็จะมีตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดคือ 12 นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการวางแผนการแก้ปัญหานะครับ เราก็มาทำเป็นรหัสลำลองนะครับ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ 2.1 ก็เปรียบเทียบ A กับ B นะครับ ตัวเลขค่าที่มากกว่าระหว่าง 2จำนวนนะครับ 2. นำค่าที่ได้นะครับ มาเปรียบเทียบกับ C เพื่อหาค่าที่มากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็แสดงค่าที่มากที่สุดก็คือผลลัพธ์จากขั้นตอนที่ 2.2 นั่นเอง แล้วก็จบนะครับ นี่คือการเขียนรหัสลำลองในการวางแผนการแก้ปัญหานะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการดำเนินการแก้ปัญหา เราจะดำเนินการแก้ปัญหาโดยการทดสอบนะครับ ตามขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้นะครับ โดยกำหนดจากชุดตัวเลขก็คือสมมุติว่า A เท่ากับ 8 B เท่ากับ 7 และก็ C เท่ากับ 12 ตามลำดับนะครับ เราจะทำตามขั้นตอนรหัสลำลองก็คือเปรียบเทียบหาค่าที่มากกว่าระหว่าง A กับ B หรือ 8 กับ 7 เพื่อหาค่าที่มากกว่านะครับ ค่าที่ได้คือ 8 นั่นเองนะครับ 2 ก็คือเปรียบเทียบค่าที่มากกว่าระหว่าง B กับ C หรือ 8 กับ 12 ก็พบว่า 12 เป็นค่าที่มากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็แสดงค่าที่มากที่สุดของเลข 3จำนวนคือ 8 7 และก็ 12 ค่าที่มากที่สุดก็คือ 12 นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 4 คือการตรวจสอบและปรับปรุง หมายความว่าเมื่อพิจารณาคำตอบที่ได้ 12 นะครับ ค่าที่เหลือ 8 กับ 7 ก็พบว่า 12 ก็ยังมีค่ามากกว่าทั้งคู่นะครับ แสดงว่าคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แสดงว่าขั้นตอนที่เราทำมานั้นถูกต้องนะครับ ก็ลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาต่างๆ ก็ใช้ 4 ขั้นตอนนี้ในการดำเนินการก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ